7 สัญญาณร้ายที่ต้องรีบลดน้ำหนักก่อนสุขภาพพัง ถ้าเพื่อนๆมี 7 สัญญาณนี้เมื่อไรต้องลดน้ำหนักให้ไวเลยนะคะ เพราะนี้เป็นสัญญาณที่บอกว่าเรากำลังอ้วนเกินไปแล้ว เป็นเรื่องยากที่จะบอกให้ใครสักคนลดน้ำหนัก เพราะแต่ละคนก็มีความพอใจในหุ่นที่ไม่เท่ากัน แต่บางคนก็ให้น้ำหนักกับความสุขในการกินมากกว่า จนไม่อยากเสียเวลาในการลดน้ำหนัก แต่เมื่อใดก็ตามที่เพื่อนๆเริ่มมี 7 อาการต่อไปนี้เกิดขึ้น มันถึงเวลาแล้วที่จะต้องเริ่มลดน้ำหนักสักที เพราะน้ำหนักไม่ได้มีผลแค่สรีระเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่ยังมีผลต่อสุขภาพด้านอื่นๆ อีกมากมาย จะมีสัญญาณไหนที่บ่งบอกว่าเราอ้วนเกินไปแล้วบ้าง มาติดตามกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ จินจากเพจ Healthy Mission เพจที่จะพาเพื่อนๆ มาเรียนรู้สาระดีๆ ที่ส่งเสริมสุขภาพและความงาม 1. รอบเอวเกินเกณฑ์วิธีง่ายๆที่จะบอกว่าเรามีน้ำหนักมากถึงจุดที่ต้องลดน้ำหนักได้แล้ว ก็คือการวัดขนาดของรอบเอว เพราะตัวเลขของรอบเอวที่สูงย่อมบ่งบอกว่ามีไขมันหน้าท้องมากเกินไป ซึ่งไขมันที่อยู่รายล้อมอวัยวะสำคัญ จะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวาน คอเลสเตอรอลสูง หรือความดันได้ หากเพื่อนๆเป็นผู้หญิงที่มีรอบเอวมากกว่า 35 นิ้ว และผู้ชายที่มีรอบเอวมากกว่า 40 นิ้ว นี่ก็เป็นสัญญาณสำคัญว่าเพื่อนๆถึงจุดอันตรายที่ควรจะเริ่มลดน้ำหนักได้แล้วก่อนที่ไขมันจะพอกพูนและเกิดปัญหามากไปกว่านี้ 2. มีอาการกรดไหลย้อน การเปลี่ยนแปลงของน้ำหนักตัวมีผลให้เพื่อนๆเกิดอาการกรดไหลย้อนได้มากกว่าคนที่มีน้ำหนักปกติ จากสถิติพบว่าการมีน้ำหนักเกินมีความสัมพันธ์กับการเกิดกรดไหลย้อนเป็นอย่างยิ่ง โดยพบว่า1 ใน 3 ของผู้ที่มีน้ำหนักเกิน จะมีโอกาสเป็นโรคกรดไหลย้อนได้ ซึ่งหากเพื่อนๆเริ่มรู้สึกเรอเปรี้ยว แสบร้อนกลางอก หรือมีรสขมในปาก ก็อาจจะเป็นได้ว่าถึงเวลาที่ต้องลดน้ำหนักได้แล้ว เพื่อให้อาการกรดไหลย้อนที่เป็นอยู่ไม่ทรมานร่างกายมากจนเกินไป 3. นอนกรนคนที่มีน้ำหนักมากเกินไป100%จะมีปัญหาเรื่องการนอนกรน ซึ่งแม้ว่าเราจะไม่รู้ตัว แต่มันมีผลกระทบต่อเนื่องไปถึงตอนตื่น ที่อาจจะทำให้รู้สึกไม่สดชื่นเท่าเดิม ร้ายไปกว่านั้นก็คือความเสี่ยงในการป่วยเป็นโรคหยุดหายใจในขณะนอนหลับ เพราะไขมันที่เพื่อนๆสะสมไว้รอบคอ อาจทำให้ทางเดินหายใจแคบลง ส่งผลให้การหายใจตื้น หรือหยุดหายใจในขณะหลับไปได้เลย ถ้าไม่อยากให้ความเสี่ยงในการเสียชีวิตมากขึ้น ก็ถึงเวลาที่จะต้องลดน้ำหนักได้แล้วค่ะ 4. ปวดเข่า ถ้าอาการปวดเข่ามีผลต่อการใช้ชีวิต จนทำให้เพื่อนๆไม่สามารถเดินไกลๆได้ หรือไม่สามารถเดินขึ้นลงบันไดได้เหมือนเดิม อาจเป็นเพราะความอ้วนกำลังทำร้ายเข่าให้เสื่อมเร็วกว่าวัยอันควร นอกจากความเจ็บปวดที่เพื่อนๆต้องพบเจอแล้ว คุณภาพชีวิตก็จะแย่ลงไปด้วยอย่างแน่นอน เพราะการที่เราต้องแบกน้ำหนักส่วนเกิน จะทำให้ข้อต่อต้องทำงานหนัก และต้องรับแรงกดดันที่มากขึ้น ดังนั้นเมื่อไหร่ที่ความอ้วนเริ่มทำให้เพื่อนๆอยู่ยาก ก็ถึงเวลาที่ต้องลดน้ำหนักละค่ะ 5. เหนื่อยง่าย หายใจลำบากคนที่อ้วนเกินไปมักจะมีไขมันรอบคอในปริมาณมาก ซึ่งส่งผลให้การหายใจลำบากกว่าเดิม นอกจากนี้น้ำหนักที่มากเกินไปจะเพิ่มแรงกดดันต่ออวัยวะภายในโดยเฉพาะปอดของเราด้วย เพื่อนๆลองสังเกตดูว่าหากเวลาที่เราทำงานง่ายๆ เช่นการทำความสะอาดห้องเพียงไม่กี่นาที ก็รู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยเหลือเกิน หายใจก็ลำบาก นั่นอาจจะแปลได้ว่าเรากำลังมีปัญหาเรื่องน้ำหนักตัวที่มากเกินไป และถึงเวลาที่ต้องลดน้ำหนักอย่างจริงจังเสียแล้ว 6. เส้นเลือดขอด เส้นเลือดขอดคือเส้นเลือดที่มีการคั่งของเลือดดำ ส่งผลให้หลอดเลือดขยายตัวและขดไปมา เพื่อนๆจะมองเห็นกลุ่มของเส้นเลือดขอดเป็นสีน้ำเงินหรือม่วง ซึ่งเหตุผลสำคัญที่ทำให้เกิดเส้นเลือดขอดส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะความอ้วนที่มากจนเกินไปนั่นเองค่ะ การที่เรามองเห็นเส้นเลือดขอดเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเรากำลังมีปัญหาน้ำหนักเกินเกณฑ์ที่นอกจากความไม่สวยงามแล้ว เส้นเลือดขอดยังอาจนำพาไปสู่ภาวะหลอดเลือดขาอุดตันได้ด้วย ดังนั้นคงถึงเวลาที่ต้องลดน้ำหนักได้สักทีแล้ว 7. ผิวแตกลายเมื่อเรากินเพิ่มขึ้นการสะสมของไขมันใต้ชั้นผิวหนังก็ย่อมมากขึ้นด้วย และจะส่งผลให้ผิวหนังต้องขยายตัวออก จนอาจทำให้เกิดเป็นรอยแตกลายที่ไม่สวยงามบนผิวหนังเราได้ โดยเฉพาะบริเวณสะโพก ต้นแขนหรือต้นขาจะมองเห็นเป็นริ้วๆที่ดูไม่สวยงาม ซึ่งหากใครเริ่มเห็นร่องรอยเหล่านี้ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ นี่ก็น่าจะถึงเวลาลดน้ำหนักได้แล้วก่อนที่ผิวจะถูกทำร้ายไปมากกว่านี้ จินขอสรุปอีกครั้งนะคะว่า7สัญญาณสำคัญที่ทำให้เราต้องหันมาลดน้ำหนักมีอะไรบ้าง 1. รอบเอวเกิน 2. มีอาการกรดไหลย้อน 3. นอนกรน 4. ปวดเข่า 5. เหนื่อยง่าย หายใจลำบาก 6. เส้นเลือดขอด และ 7. ผิวแตกลาย มีเพื่อนๆคนไหนที่มี 7 อาการเหล่านี้หรือเปล่าคะ หากมีต้องเร่งลดน้ำหนักกันหน่อยแล้ว เพื่อป้องกันไม่ให้สุขภาพของเราแย่ไปกว่านี้ ด้วยรักและหวังดีจากพวกเราชาว Healthy Mission ยังมีสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพอีกมากมายที่จินพร้อมจะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รู้ และดูแลตัวเองไปด้วยกัน อย่าลืมกดติดตามเพจ Healthy Mission ทั้ง Facebook และ YouTube จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวดีๆที่เต็มไปด้วยสาระ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์วิดีโอนี้เพื่อส่งต่อสิ่งดีๆไปให้กับคนอื่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ